Happy birthday อะไรไม่ดีก็ขอให้ทิ้งซะ Happy birthday ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ
สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่โรบินสันนะคะ เราอยู่ที่โรบินสันนะคะ เราจะมากินพิซซ่ากันนะคะ ไปค่ะ วันเกิดนะคะ วันเกิดใคร วันเกิดย่าเหรอ ลิน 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 วันเกิดเหรอคะ
วันนี้วันเกิดนะคะ
จะไปไหนคะ
พิซซ่า ไอติม เอ๊ะ ใคร
ไปกันค่ะ นะอาแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแพทก่อน สวัสดีค่ะ แพทสวัสดีค่ะแพทสวัสดีค่ะ
เจนตันเด้อ
สวัสดีค่ะ
ไม่สบาย เดี๋ยวมาติดเด็ก
อ๋อ
มีขี้มูก
เป็นขี้มูกเหรอ
เป็นหวัด
คนเป็นโควิดเยอะเลยเนาะ
ติดกับแพทย์นี่แหละ
ของหญิงนาอา ไม่ได้มัมอะไรลูก มัมอะไรคะ กินผู้นั้นนะกินเก่งได้ มันเก่ง อาจุกแม่ก้าง ย่ากินอะไรป๊าป๊าเอาอะไรให้ลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อยากหยิบเดี๋ยวนี้อยากหยิบกินเอง แต่อันนั้นนะหยิบไม่ค่อยเก่ง เดินมาเร็วลูก มิลิน เดินมาเร็ว
หัวเราจะหาหัว หนูจะใส่ยังไงเหมือนพี่มิลิน
เดินมาเร็ว มิลินเดินมา
อะไรเนี่ย
มิลินเดินมาเร็ว เอามาเร็วเดินลูก ลูกเดินมาพี่ลินเดินมาเร็ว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 พี่ลินมิลินมานี่มาเร็ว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 มิลิน
เบิ่ง
มิลินเดินมามา
อะไร ไม่ชินกับรองเท้าหรอคะ งงอยู่ค่ะ
มาแล้วจ๋าจ๋าเอ้ยทำไม
ครั้งแรก
รองเท้าสวยจังเลยมาเร็ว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 
ย่างก็ออก
มาเร็ว มาไหม ไปแล้วไป
กลัวหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า
Birthday to you อะตบมือ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
อยากไปเล่นกับหมา
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ชาชาชา อะตบมือเย้ เย้
ไม่ใช่อยากเล่นกับหมานะจะเอาค้อนเอาอะไรไม่รู้นี่นะ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
เอากระโดดเลย
Happy birthday to you Happy birthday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  อ่ะร้องเร็ว Happy birthday อ่ะเขาจะเข้าไปป้าติ๋งไปทางนู้นเลยถึงจะ
มัน
Birthday to you
อ้าวดับแล้ว แล้วมันต้องอยู่ข้างใน
หนึ่งสองสาม
Happy
อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you
ป้ามาจับแม่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อันไหนลองเป่าที่ไม่เป่า
อ่ะเป่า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 
เอาเป่าเลยเอาพูดเป่าพูดไม่ได้เป่าพูด
มิลินมิลิน เป่าสิพูดพูด
ดูเต็มมือไหมย่า
เอ้ยป้อนป้อน
ป้อนป้อน
<laughs>
ไม่ยากก็ป้อนคุณตาด้วยเอาป้อนตาหน่อย
ไอ้ยาป้อนสิ
ป้อนตาตาหน่อย
ป้อนตาตาหนุนตาตาอยู่นู่น
ตาอยู่นู่น หยิบม้านี่หยิบม้า
นี่อันนี้
มันแข็งใช่ไหม
มันแข็ง นี่ไงอ่ะ
นี่ไงอ่ะป้อนตาตาเลย
อ่ะป้อนจิ
ป้อนอ่ะไม่ดีอ่ะป้อนพ่อพอ
ป้อนจิ ป้อนตาตานี่
อ่ะป้อนพ่อพอ
อาม
อ่ะป้อนพ่อพอเลย
<laughs> กินได้ไหม
กินได้กินได้ มันเป็นน้ำตาล
<laughs> นี
อ่ะป้อนมามี่หน่อยป้อนมามีหน่อย
อะไร
มันไงแจ่มซื้อโทรศัพท์
ดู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 
ป้อนใหม่ป้าตีนป้อนอัน ป้อนเจ๊ใหม่ป้อนเจ๊หญิงใหม่
ไม่
ป้อนมามีก่อนป้อนมามีก่อน
อันนี้อ่ะป้อนใหม่ป้อนใหม่
ป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนมามีหน่อย
มันเป็นเทียนหรือเปล่าหรือเป็นไวท์ช็อกโกแลต
ไม่ใช่
ดูไม่ยาก
เมย่า เมย่าป้อนหมามีด้วยค่ะเมย่า
ย่าป้อนอ่ะ
ทำอัพด้วย
ไอ้ป๊าป๊ามาแล้ว
เอาป้อนป๊าป๊าด้วยไอ้ป๊าป๊าเอาป๊าป๊า
<laughs>
มิลินมิลินป้อนป๊าป๊าด้วย
มิลินป้อนป๊าป๊าแล้ว
พี่มิลิน
พี่มีป้อนป๊าป๊าหน่อย
ไหนป๊าป๊าน่ะใครเรียกป๊าป๊า
ใครเก่งเรียกป๊าป๊าเสียงหวานป้อน
ป๊าป๊า
อ้ามอ้ามแล้ว อ้าม
เต็มมือ
มา ไป มาเร็ว ย่ามาไป กลับเหรอ ย่าจะกลับดงหลวงเหรอคะ ย่ากลับดงหลวงเหรอมา มา มา มานี่ปะ มาไหม มาไหม
ไปกับแม่ไหม ไปกับแม่ไหม
นี่เนาะ
ใช่ โอ้ยอุตส่าห์แต่งตัวสวยลงมาเพื่อน
พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะพรุ่งนี้ค่อยมาฝาด
ไม่เป็นไร